เมื่อวันศุกร์ที่ 13 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 พลโทหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี เดินทางไปปฏิบัติภารกิจด้านพระพุทธศาสนา และติดตามผลการดำเนินงานด้านธรรมและศาสนา ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ ณ วัดเกาะแก้ว ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสามสี อำเภอสนางกนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นวัดราชในพระพุทธศาสนา สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย และเป็นศูนย์กลางศรัทธาของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ได้เข้าสักการะพระประธานภายในอุโบสถที่มีนามพระราชทานว่า ทัศมราชบพิตร ปุณธริกาคารสีมา ปุณธริก หมายถึงดอกบัวขาว อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ เป็นอุโบสถที่สร้างอยู่กลางสระน้ำ มีลักษณะโดดเด่นคล้ายดอกบัว เป็นศาสนสถานสำคัญสำหรับประกอบพิธีกรรมสงฆ์ อุโบสถแห่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานนาม และเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดป้ายชื่ออุโบสถด้วยพระองค์เอง เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2568 ภารกิจของเจ้าคุณพระสินีนาถนะ มีความสำคัญในหลายมิติ ได้แก่ ด้านศาสนา สักการะพระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคล แสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัย สนับสนุนและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ติดตามความก้าวหน้าของโครงการและกิจกรรมด้านพระพุทธศาสนา รับทราบการดำเนินงานของคณะสงฆ์ในพื้นที่ สนับสนุนบทบาทของวัดในการเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ภารกิจดังกล่าวสะท้อนบทบาทสำคัญของเจ้าคุณพระสินีนาถในการปฏิบัติภารกิจด้านศาสนา สนองพระราชปณิธานในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ส่งเสริมความมั่นคงทางจิตใจแก่ประชาชน อุโบสถแห่งนี้ถือเป็นศาสนสถานที่มีความสำคัญระดับประเทศ เพราะเป็นอุโบสถกลางน้ำที่มีรูปแบบงดงามเป็นเอกลักษณ์ ได้รับพระราชทานนามโดยพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์กลางประกอบพิธีกรรมสำคัญของสงฆ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในพื้นที่ การเสด็จไปปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้มีความหมายสำคัญหลายประการได้แก่ แสดงถึงพระเมตตาและความห่วงใยต่อพระพุทธศาสนา เป็นการสืบสานพระราชปณิธานด้านศาสนา เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน เป็นแบบอย่างแห่งการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญที่สะท้อนถึงบทบาทในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และการสนองพระราชปณิธานอย่างต่อเนื่อง